เอาละครับผมขอสนับสนุนช่องโดยนะครับผม ที บี เค นะครับผมก็เป็นเพจในเรื่องของการเติมเกม Summoner War นะครับผมสำหรับเกม Summoner War นะครับผมจะเป็นแพ็กเกจต่างๆนะครับผมที่ทาง Summoner War เขาจัดมาซึ่งราคาก็ค่อนข้างถูกเลย เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว Summoner War ที่น่ารักทุกคนด้วยนะฮะตอนนี้อยู่กับผมเช่นเคยนะครับผมในวันนะจ๊ะก็สำหรับวันนี้ทุกคนเราจะมาพูดถึงในเรื่องของอ่า monster สี่ดาวธาตุลมที่น่าเล่นนะครับผมก็จริงๆส่วนตัวผมเองก็มี monster ที่ผมชื่นชอบในตัวอยู่แล้วนะครับแล้วก็การใช้งานของมันเนี่ยหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยตัวนี้มันใช้งานยังไงยังไงบ้างนะครับผมก็จะพยายามพูดจาก top ที่หนึ่งไปจนถึง top สุดท้ายเลยแล้วกันนะครับสำหรับผมนะอันนี้ผมเรียงตามความเก่งของผมเท่านั้นนะครับผมอันดับแรกเลยครับผมตัวที่เก่งที่สุดนะณขนาดผมเองก็ยังเลือกยักษ์ลมเป็นสองตัวเลยครับเพราะว่ามันโกงดีมันโกงมากๆเลยถ้าอียักษ์ลมสองตัวเนี่ยคือคุณต้องเลือดประมาณ แปดหมื่น อ่ะบวกเลือดหน้าหลังนะ แปดหมื่น คุณถึงจะอยู่รอดนะคุณลองคิดสภาพเลือดบวกหลังผมทำได้อยู่ประมาณ สามหมื่น แล้วก็เลือดพื้นฐานของมันอ่ะถ้าเลเวลสี่สิบก็จะประมาณหมื่นต้นๆประมาณเลือดบวกรวมๆก็คือ สี่หมื่น ครับทุกคนและทีเนี้ย ไอ้ถ้ามันมียักษ์สองตัวเท่ากับ แปดหมื่น คือแม่งโคตร <laughs> คือแบบรุนแรงจัดๆคือแบบแรงมากครับทุกคน skill นี้แบบเป็น skill ที่ดีมากครับเป็นการสร้างความเสียหายตามเลือดของเรานั่นเองครับโหตัวนี้โกงโคตรๆและที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือ skill ติดตัวของมันเนี่ยคือแต่ว่าแอบเสียดายนิดๆคือมันไม่สามารถขยับเขยื้อนอะไรได้เลยเวลามันโดนหินนะฮะแต่ว่ามันก็ยังมีข้อดีก็ก็คือมันจะสามารถสร้าง buff ภูมิคุ้มกันเอาง่ายๆก็คือมันจะถึกขึ้นนั่นเองครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเอาง่ายๆนะคือมึงมึงต้องทำเลือดร้อยอ่ะไม่งั้นโดนเกาะแตกรถเกรดชิบหายครับผมอีตัวเนี้ยถ้าไม่ได้โยไม่ไม่ได้แบบไม่ได้แบบ turn จริงๆอ่ะไอ้ buff ลูกหินมันจะไม่ตกนะครับผมก็ระวังหน่อยนะพยายามใส่เลือดร้อยได้จะดีมากๆตัวนี้ผมมีอยู่นะถ้าจะไม่ผิดอันนี้อยู่ผมอยู่ใน ไอ ดี ของพี่กรณ์นะครับผมก็เอ่อไม่ได้อยู่ใน ไอ ดี ตัวเองนะครับไม่ได้เอาดู rune มาให้ดูนะครับผมโอเคส่วนตัวต่อมาครับผมก็คือพินธาตุลมนะครับตัวนี้เป็นตัวที่เก่งมากๆครับก็สามารถเอาไปตัดแข้งตัดขา monster ที่มันสามารถสร้าง one shot kill ได้ตัวอย่างเช่น Fairy King ธาตุไฟเนี่ยคือแบบเวลามันจะตีอ่ะ ถ้าฝั่งเราเนี่ย อ่ามี buff ปีกใช่ไหมปกติ Fairy King ไฟจะตีแบบแต่ล้าง buff ฟ้าแล้วก็เปลี่ยนเป็นเกาะแตกแล้วก็ทำ damage ใช่ไหมแต่ถ้ามีพินปั๊บเนี่ย Fairy King ไฟจะไม่ค่อยกล้ายิง skill สามครับส่วนมากไอ้มันจะยิง skill สามที่พินธาตุลมเลย เพราะว่าหนึ่งครับพินธาตุลมเนี่ย skill ติดตัวของมันก็คือเอฟเฟกต์ประกันตายนั่นเองครับทุกคนก็คือแต่ว่ามันประกันตายได้แค่ฮิตเดียวนะครับผมง่ายๆก็คือถ้าสองฮิตขึ้นไปเนี่ยมันประกันตายไม่ได้นะครับแต่ว่าข้อดีของมันก็คือเวลาที่มันประกันตายติดประกันตายปั๊บมันจะได้เล่น turn ทันทีนะครับผมแต่ว่าก็ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับการเอ็กฝั่งตรงข้ามด้วยนะไม่ใช่แบบเล่แทรก turn นี้ขึ้นมาไม่ใช่นะครับผม ก็ข้อดีของมันก็มีแบบเยอะพอสมคือมันเป็นเกมบางเกมที่แบบเอามาตัด combo ได้ค่อนข้างดี แต่ว่าถามว่าเก่งไหมยอมรับว่าเก่งในระดับหนึ่งอยู่ครับ ยิ่งถ้าแบบเจอทีมเฉพาะของมันจริงๆโอ้โหโคตรโคตรโหดอะจริงๆ หลายคนทำเป็นสาย damage ก็มีเยอะพอสมควรอยู่นะครับผมอ่ะ rune ที่ผมก็อันนี้ผมยักยักผมแนะนำเป็น อี เอ็กซ์ แล้วก็ Will นะครับผมต้านทานเยอะๆ อันนี้ผมแนะนำเป็น อี เอ็กซ์ Nemesis นะครับผมก็พยายามทำต้านทานเลือดเยอะๆนะครับผมหรือไม่ก็ใส่เป็นสาย damage ก็ได้นะครับผมอ่ะตัวต่อมานะครับผมก็คือนี่เลยครับครูโรมของเรานั่นเองตระกูลแฟงกับคอเนี่ยชอบครูมาก ด้วยที่ skill ติดตัวเออด้วยที่ skill leader ของมันเนี่ยก็คือเป็นการเพิ่ม def ตั้ง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ในเนื้อหากิลคือคือเยอะมากนะครับทุกคนคือเยอะมาก และที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือ skill ที่สอง skill ที่สามของมันเนี่ยเป็นการโจมตีศัตรูสองครั้งแล้วลดเกจครั้งละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมและทีนี้ไอการลดเกจเนี่ยคือหนึ่งครับมันสามารถตัด combo ศัตรูได้ สอง ก็คือมันสามารถสร้าง buff โล่จาก skill นี้ได้ครับผมคือคือโคตรดีอะ skill โล่มันอยู่ได้สาม turn คือดีมาก และที่สำคัญกว่านั้นก็คือ skill ที่สองของมันเนี่ยโยน turn ได้ครับผมฟังไม่ผิดคือเอาง่ายมันเติมเกจให้เพื่อนเราอะเต็มนะครับพร้อมกับการรับ buff ล้าง buff แดงทั้งหมดออกจากหัวของเพื่อนเลย คือแม่งคือเกียนอะเกียนในระดับหนึ่งอะไม่ต้องพูดถึงครูแสงครับอีตัวนั้นน่ะโกงชิบหายอยู่แล้วนะครับผมตัวนี้ถือว่าดีมากๆเล่นใน Guild War นี่คือสนุกมาก Guild War Sig War คือแบบมันมากๆเลยนะครับผมก็ rune ที่ผมแนะนำก็จะเป็น อี เอ็กซ์ Will นะครับผมหรืออะไรก็ได้ขอให้ Will ยืนพื้นไว้ก่อนนะครับผมเพราะว่าถ้าเจอ ซี ซี มาเนี่ยก็ลำบากพอสมควรอยู่นะฮะโอเคต่อตัวต่อมานะครับผมนี่พัดลมพี่กรณ์ไม่ได้พัดลมอีกเหรอนี่พี่กรณ์หืมก็พัดลมเป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งมากๆครับเนื่องจากว่าเป็น monster ที่ผมว่าสุดยอดความการ heal แล้วแหละนะครับเพราะว่า skill สองแล้วก็ skill สามมัน heal ได้นะครับผมอ่ะเรามาวิเคราะห์กันว่า skill นี้มันโดดเด่นยังไงบ้าง skill ที่สามเนี่ยเอาจะพูดเป็นภาษาชาวบ้านชาวช่องก็คือเป็นการสมดุล เอช พี แล้วก็เกจเอาง่ายๆแค่เกจเลยนะครับผมก็คือก๊อปสมมติว่าผม เอช พี น้อยแต่เกจผมเต็มใช่ไหมผมไปก๊อปเพื่อนเราเพื่อนเรา เอช พี เต็มแต่เกจมันน้อยอย่างเงี้ยไอ้เพื่อนที่มันเกจไอ้เพื่อนที่มันเลือดเต็มเนี่ยมันจะได้เกจเราไปด้วยหรือเปล่าวะเออใช่ได้เกจเราไปด้วยนะครับแล้วก็เราจะได้เลือดของเพื่อนมาด้วยนะครับต่อให้จะติดเอฟเฟกต์ห้าม heal ก็ตามมันปรับแบบสมดุลมากตัวนี้โกงมากๆครับสามารถพลิกจังหวะได้ค่อนข้างดีมากๆถ้า อี เอ็กซ์ หลุดขึ้นมานะมึงมันอะบอกตรงนะฮะแล้วก็ตัวเนี้ยจริงๆอะต้องทำเลือดให้เยอะนะครับพยายามยืนพื้นเลือดบวกหลังให้ถึง สองหมื่น นะไม่งั้นจะหิวเบามากๆนะครับแล้วก็ speed ต้องประมาณร้อยขึ้นเลยนะครับไม่งั้นจะเล่นยากพอสมควรนะฮะก็เป็นตัวที่โกงมากๆนะครับผมเคยเห็น monster บางตัวไอ้ตัวเนี้ยใส่ damage อยู่นะค่อนข้างแรงนะ skill หนึ่งทีตีตีแรงพอสมควรอยู่นะครับ rune ที่แนะนำก็เป็น อี เอ็กซ์ Nemesis นะครับผมอ่ะต่อมาต่อมา ต่อมาส่วนตัวผมเองว่ามันก็มีหลายตัวที่น่าเล่นอยู่แต่ว่าผมพยายามจะหยิบ monster ที่มันโดดเด่นจริงๆขึ้นมาพูดนะครับอ่ะตัวอย่างนี้โจ๊กลมโจ๊กลมเป็น monster ตัวหนึ่งที่ top ในเรื่องของ damage มากๆสีมันเป็น monster สี่ดาวที่ damage แรงที่สุดในตระกูลสี่ดาวแล้วแหละผมรู้สึกนะครับผม skill ของโจ๊กเนี่ยไม่ต้องอธิบายเยอะก็คือ skill สามของมันเนี่ยเป็นการปาไพ่สามครั้งมั้งถ้าจำไม่ผิดเป็นการปาแต่ละครั้งคือทะลุ def ไปเลยนะครับคือต่อให้มึงจะถึกแค่ไหนมันก็ทะลุไปครับยกเว้นแต่เลือดเยอะนะครับผมอ่าประมาณนี้แต่ว่า skill เนี้ยพยายามทำ crit rate ให้มัน แปดสิบห้า ขึ้นจะดีมากๆเพราะว่าถ้าปาไม่คีผมพูดเลยว่าตัวนี้ไม่ง่อยมากครับเพราะว่ามันบางโคตรๆโดนสวนมาทีนี่คือแน่นอนครับจบแน่ชีวิตเนี่ยก็พยายาม ทำ damage ให้มันเยอะๆนะครับผมอ่าอ่ะต่อมานะครับผมก็คือในเรื่องของผัวธาตุลมนะครับผัวธาตุลมส่วนมากผมเจอใน RTA สีดาวเยอะมากๆเล่นเป็นทีมเร็ว damage คือแบบโคตรโกงครับแปลงยากมาก skill โคตรแรง skill เนี่ยแรงโคตรนรกแตกเลยครับผมเป็นการถอนเอฟเฟกต์ฟ้าคือมันถอนทั้งหมดเลยครับคือมันถอน buff ฟ้าผมทั้งหมดจริงๆนะทุกคนนะเป็นการลดเกรดเป้าหมาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ลดสิเป็นการดูดเข้าไปหามันเลยอ่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ถ้าหากไม่มีเอฟเฟกต์เสริมพลังปริมาณความเสียหายจะเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ง่ายๆครับถ้าไม่มี buff ฟ้าติดหัว damage จะแรงขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหไอ้เหี้ยแค่แค่ปกติกูจะตายแล้วแม่งโคตรแรงเลยนะฮะเป็นตัวที่ดีมากๆนะครับผมส่วนตัวผมแนะนำเป็นสวิฟวิวนะครับคือเอาง่ายๆเร็วๆแรงๆเข้าไว้นะครับตัวนี้ทำ rune ยากนิดนึงนะครับผมแล้วก็ skill ของ lead ของมันก็ถือว่าดีด้วยเป็น lead all ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่ะต่อมาตัวสุดท้ายแล้วก็คือพายธาตุลมนั่นเองอีตัวเนี้ยถามหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยมันเก่งยังไงบ้างทุกคนอ่ะหนึ่งครับผมมันสามารถล้างเอฟเฟกต์แดงทั้งหมดของพรรคพวกได้แล้วก็ heal ให้พรรคพวกเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่พอเท่านั้นครับมันสามารถสร้าง buff ปีกให้กับพรรคพวกได้อีกสอง turn แม่งโคตรโกงลบ buff แดง heal สร้าง buff ปีกโกโกงเกินนะครับและที่สำคัญไปกว่านั้นครับเป็น skill ที่สองเนี่ยเป็นการโจมตีศัตรูโดยช็อคเนี่ยไอ้ skill เนี้ยมันจะทำให้ศัตรูอยู่ในช่วง max cooldown นั่นเองครับก็ง่ายๆครับคือ skill ที่มันมี cooldown เนี่ยแม่งกลับไปอยู่ในช่วงแบบเริ่มต้นเลยคือแบบดีโคตรนะครับผมแล้วก็ skill ที่หนึ่งของมันเนี่ยเป็นการโจมตีธรรมดานี่แหละถ้าหากโจมตีติดคีจะแจกในเรื่องของ debuff slow ก็เก่งนะผมว่าเก่งมากๆเลยครับเอามาตัดพวก skill ธาตุน้ำที่มัน cooldown นานๆแล้วโหมันมากนะครับแต่ว่าตัวนี้ทำ rune ยากนิดนึงด้วยความที่ว่า speed มันจะต่ำๆหน่อยส่วนตัวผมชอบ อี เอ็กซ์ Neme monster ส่วนใหญ่ที่เป็น heal จะเป็น อี เอ็กซ์ Neme เพราะว่ามันพลิกเกมได้แค่นั้นเองนะครับผมโอเคสำหรับธาตุลมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะแล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับผมตอนนี้ผมช่องผมใกล้จะครบ หนึ่งหมื่น sub แล้วนะจ๊ะโอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะฮะ See you next time นะจ๊ะบ๊ายบาย